ใช้ชีวิตตามลำพังในปัจจุบันเหนื่อยไหม สวัสดีครับทุกคนผมอยากตั้งคำถามขึ้นมาเผื่อว่าใครหลายคนที่กำลังใช้ชีวิตต่อตามลำพัง อาจจะเคยมีความรู้สึกแบบเดียวกัน หรือบางคนอาจจะจะมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปแล้วแต่สิ่งแวดล้อมในการทำงาน ผมเองเป็นคนที่ใช้ชีวิตคนเดียวมานานมากแล้ว ตั้งแต่ทำงานหาเลี้ยงตัวเองจนกระทั่งเข้าสู่วัยที่อายุมากขึ้นทุกวันนี้ผมก็ยังอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีครอบครัวไม่มีคู่ชีวิต เป็นอิสระ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องแบกรับทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งหมด บางวันก็รู้สึกเฉยๆ แต่บางวันก็รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล เพราะว่าเราอยู่คนเดียวความคิดคนเดียวร้ายๆอย่างมัน ก็จะเป็นอย่างเดียว ความรู้สึกของการอยู่คนเดียว ชีวิตที่อยู่คนเดียวอาจจะมีข้อดีในแง่ของความอิสระ เราสามารถตัดสินใจทุกอย่างเองได้อยากทำอะไรก็ทำไม่ต้องคอยรอหรือปรึกษาใครจะใช้ชีวิตแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวเองล้วนๆแต่ข้อเสียก็มีไม่น้อย โดยเฉพาะเมื่อเวลาผ่านไปอายุเพิ่มขึ้นสุขภาพก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาหลายอย่างที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลานั้น รวมทั้งความคิดและการดำรงชีวิตของการอยู่คนเดียว บางครั้งผมรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวมันไม่ได้ยากแต่บางช่วงเวลามันทำให้เราเหนื่อยใจ เพราะไม่มีใคร ให้กำลังใจ ไม่มีใครคอยอยู่ข้างๆเวลาที่เราล้มบางครั้งอยากเล่าอะไรให้ใครสักคนฟังแต่ก็ไม่มีคนที่สามารถเข้าใจเราได้จริงๆ อันนี้สิ่งนี้เราต้องยอมรับมัน นอกจากนี้การต้องรับผิดชอบทุกอย่างเองทั้งเรื่องการเงิน เรื่องสุขภาพ และเรื่องทางอารมณ์มันก็เป็นภาระที่หนักพอสมควรเวลาที่ไม่สบายก็ต้องดูแลตัวเองเวลามีปัญหาก็ต้องหาทางแก้ไขด้วยตัวเองทั้งหมด ไม่มีใครช่วยคิดไม่มีใครคอย support เราก็ต้องทำใจและเข้าใจกับมันให้ได้ ความเหงาเป็นเรื่องปกติหรือเป็นปัญหา มีหลายครั้งที่ผมถามตัวเองว่าความเหงามันเป็นเรื่องปกติของคนที่อยู่ตัวคนเดียว หรือจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่ต้องหาทางแก้ไข ผมพยายามหากิจกรรมทำให้ตัวเองไม่ว่างเช่นดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือหรือออกไปเดินเล่นแต่บางครั้งมันก็ไม่ได้ช่วยให้ความเหงาหายไปทั้งหมด แต่เราก็ต้องทำใจและก็พยายามที่จะเข้าใจกับมันอะไรเหตุการณ์นั้นๆ ผมเคยคุยกับเพื่อนบางคนที่อยู่คนเดียวเหมือนกันบางคนบอกว่า เหงาเป็นเรื่องธรรมดาอยู่คนเดียวมันก็ต้องเหงาเป็นบางเวลา แต่บางคนกลับมองว่า ถ้าเราเหงาแสดงว่าชีวิตมันขาดอะไรบางอย่าง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นแบบไหนกันแน่ยังมองหาข้อนี้อยู่ว่ามันยังไง การปรับตัวกับการใช้ชีวิตลำพัง แม้ว่าเราจะเหนื่อย หรือเหงาแค่ไหนสุดท้ายชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อไปผมพยายามหาวิธีที่จะอยู่กับมันให้ได้อย่างน้อยที่สุด คือการดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ทั้งทางร่างกายและจิตใจเราต้องปรับตัวให้พร้อมและเข้าใจกลับมา ดูแลสุขภาพตัวเองอายุเยอะขึ้นสุขภาพก็ต้องใส่ใจมากขึ้น พยายามกินอาหารที่ดีออกกำลังกายบ้าง และตรวจสุขภาพเป็นระยะระยะ หากิจกรรมที่ทำให้มีความสุขบางคนอาจจะเล่นดนตรีปลูกต้นไม้ หรือออกไปพบปะผู้คนการมีกิจกรรมที่เราชอบจะช่วยให้ชีวิตมีสีสันขึ้น เปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆ แม้ว่าจะไม่ได้มีครอบครัวหรือคู่ชีวิต แต่เราก็ยังสามารถมีเพื่อนมีสังคมที่ช่วยเติมเต็มความอบอุ่นได้และก็เข้าใจกับสังคม และสิ่งแวดล้อมให้ได้ ปรับมุมมองต่อชีวิตบางครั้งการมองชีวิต ในแง่บวกหรือการยอมรับว่าความเหงาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตก็ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น แล้วคุณล่ะ ผมอยากรู้ว่ามีใครที่รู้สึกแบบเดียวกันบ้างไหม หรือใครที่สามารถใช้ชีวิตตามลำพังได้อย่างมีความสุขมีวิธีรับมือกับความเหงา และความเหนื่อยอย่างไรช่วยบอกให้รู้บ้าง จะได้ปรับปรุงตัวเอง ให้มีความสุขและเข้าใจในสิ่งนั้นๆ การอยู่คนเดียวมันเป็นเรื่องปกติหรือเป็นสิ่งที่เราควรหาทางแก้ไขใครมีความคิดเห็นอย่างไรช่วยบอกด้วยครับ อยากฟังความคิดเห็นจากทุกคนครับ